เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครตามหา Honda Accord สีดำ 2.0 ตัวท็อป EL ปี 2009 มาแล้วครับ วันนี้เฮียเขาจัดโปรพิเศษราคาสุดคุ้มค่าไม่ถึง 300,000 ครับ จัดไปครับเงินสดเพียง 269,000 บาท คุณได้สีดำ EL ตัวท็อปสุด สีดำน่าใช้ลงตัวครับล้อแม็กสวยๆ สเกิร์ตรอบคันครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใดครับ ไมล์วิ่งมาน้อยนะครับ ไมล์แสนต้นๆเอง ใครอยากได้ Accord ครับ ราคาตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าๆนะเพื่อนๆ วันนี้ 269,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยครับ ออกง่ายๆครับที่นี่ดูแลทั้งก่อนการขายและหลังการขายครับ มาพูดคุยกันครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ จองคันนี้เพียง 1,000 บาทครับ จองผ่านร้านเท่านั้นครับ ปลอดภัยได้รับรถ1,000,000%ครับ ตรงปกแน่นอนครับ มาดูได้เลยนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะ ใครอยู่นนทบุรีกรุงเทพปริมณฑลมาดูมาทดลองขับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับ ก็รถมันงามอยู่แล้วครับ กล้ารับประกันมาให้ดูเลยนะครับ ถึงที่นะ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยจองครับ แล้วก็นัดวันมารับรถครับ ง่ายๆ แบบนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ โอนได้1,000,000%ครับ รถดีๆ แบบนี้สวยๆ แบบนี้นะครับ ต้องรีบจัดแล้วจัดโปรราคาสุดคุ้มค่าครับ ใครพร้อมโทรมาที่ 0885845375 นะ